มาครับบอดพาวครับเจอกับซัมเมอร์
Definición. Se nos vienen los penales.
ย่อมยี่ใบฮะจัดไปฮะ ตามคุณย่อมยี่ใบเอาละครับเอ็มบัปเป้กับเดกา โอ้โห ขวาครับเอ็มบัปเป้คราวนี้ไม่พลาดครับนูเยสครับดวลกับ ซัมเมอร์ อ่ะตาม ซ้ายไปครับเรียบร้อย ตามคุณปู่ JR แล้วก็คุณยุทธหาทางไหนดีครับบูโน่เฟอร์นันเดสกับเดกา ผมว่าเขาซ้ายว่ะโอ้โหกลาง
Lo vi muy seguro desde que apoyó la pelota en el punto penal.
จัดไปครับทางนี้แล้วกัน ขวาไปตามคุณกรวิทย์เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยครับมีแต่คนบอกขวา ผมว่าซ้ายอ่ะโอ้โหยังขวาอยู่ ยังยืนยันทางเดิมครับผมเรียบร้อยครับ
Remate perfecto.
โรมาริโอครับ โดยกับเดกีอา ขวาปัดได้มาดิ ซ้ายขวากลางครับซานโชไอจัดไป กลางครับเรียบร้อย ซ้ายปะโอ้ยขวา ตรงกลางเรียบร้อยเลยครับ
Casi ni tuvo que moverse. Ya no hay margen de error. El
เอาแล้วโฟเดน
está en manos del arquero.
ปัดได้มา ยังไม่ยอมยังไม่ยอมโอเค ยังอยู่ครับตรงนี้ ไปต่อกันอีกแล้ว แมตช์เดือดอีกแล้วครับจุดโทษเดือด เอาทางนี้แล้วกัน ซ้ายตาม GM โอเคยังเข้า ลิเจมครับ เอาเลยเหรอลิเจมขวาแล้วกันโดนไปดิ เรียบร้อย ชนะจุดโทษครับผม ใครว่ามันหัวใจรัวๆครับเกมนี้ตัวจริงเรื่อง eFootball ต้อง InBack M
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ